สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ เพื่อนจะพาเพื่อนไปดู สตูดิโอ YouTube นะคะสตูดิโอ YouTube คืออะไรเอ่ย มันคือโปรแกรมตัวหนึ่งที่ไว้สร้าง ว่าสร้าง YouTube นะคะ ซึ่งการที่เราจะเปิดรับสร้างรายได้ YouTube นี้เราก็จะทำผ่านสตูดิโอสตูดิโอ YouTube นี่แหละค่ะ มันหน้าตาเป็นยังไง แล้วมันดาวน์โหลดจากไหน แล้วก็ เหมือนเคยๆนะคะ เข้าไป Play Store ค่ะ Play Store นะคะ แล้วก็ ไปดาวน์โหลดคำว่า พิมพ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็สตูดิโอสตูดิโอหน้าตาแล้วโหลดมาแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงก็จะพาไปดูนะคะ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ เมื่อเราโหลดมาสำเร็จนะคะ แป๊บนึงนะคะ อันนี้นะคะสตูดิโอ นี่นะคะ เอ่อ นี่ค่ะหน้าหลักมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สตูดิโอ YouTube นะคะ จาก ตอนที่เราสร้างเพจขึ้นมาเราอยากรู้ว่าเออมันมีข้อมูลยังไงเราทำยังไงเราถึงจะผ่านรายได้อะไรแบบเนี้ยเออจากนั้นเราก็นี่ค่ะเข้ามาหน้านี้ทันทีมันก็จะขึ้นมาว่าเราเก็บผู้ติดตามได้เท่าไหร่แล้วแบบเนี้ย ขีดไอเขาสามารถสร้างรายได้นี้เขาต้องหาผู้ติดตามเท่าไหร่ถึงจะเราเข้ามาคำว่าสร้างรายได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ เราต้องหา Facebook เขาเปลี่ยนแล้วนะคะ ผู้ติดตามถึงห้าร้อยคนก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะหาแค่ผู้ติดตามนะคะ เราต้องหา หา ต้องทำยอดวิวให้ได้ด้วยนะคะ ก่อนจะถึงจะผ่านนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ถึงพันคนหลักเกณฑ์เขาก็พันคนนั่นแหละค่ะ และจะคาเข้าไปดูนะคะ ตรงนี้จะคือตรงที่ตอบคำถามนะนะ นี่ค่ะ เราก็เข้าไปตอบคำถามด้วยนะคะ น่าสนใจค่ะบอก เราตอบว่า ยินดีด้วยค่ะ โอเค อันนี้คือเราเข้าไปตอบคำถามนะคะ วิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ยอดดูนะคะ ในภายในไอ้นั่น นี่ค่ะ นี่เขาจะมีเกณฑ์ให้บอกนะคะว่ายอดวิวนี้ เนี่ยค่ะ ประมาณเท่าไหร่ ยอด สตอรี่เท่าไหร่แบบนี้เห็นไหม ยอดดู ยอดดูเราได้แค่นั้นแหละ เขาต้องให้ได้ได้สามพันชั่วโมงนะคะ สามพันเห็นไหมสามพัน ภายในหนึ่งปี เออ ยอดดู story นี่ก็ต้อง ประมาณสามล้านนะคะ เราเพิ่งทำได้แค่นี้นะคะ เพิ่งทำได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าครั้งนะคะ มันก็จะขึ้นมา อ่า ที่เราโพสต์โพสต์ไปนะคะ มันไม่ได้ทำง่ายๆนะคะ ไม่ว่าเราจะหาผู้ติดตามจนครบแล้ว กว่าเราจะเก็บผู้ติดตามได้ เราก็ต้องทำยอดวิวด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเออมีผู้ติดตามแล้วแล้วเราก็ผ่านนะ ไม่ใช่นะคะ เราต้องทำยอดให้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการที่เพื่อนที่เข้าไปเล่นในเล่น YouTube นะคะ เล่น YouTube เพื่อนๆเข้าไปติดตามเพื่อนก็ไม่ต้องลบเพื่อนนะคะ เพราะถ้าลบเพื่อนเพื่อนก็ก็จะโดนเพื่อนลบคืนนะคะ แล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะเออ กว่าเราที่หาเพื่อนครบ ห้าพัน คน หนึ่งพัน คน เออ ห้าร้อย คน หนึ่งพัน คนนี้ มันก็ไม่ใช่จะจบนะคะ มันต้องทำยอดด้วย ยอดวิวด้วยนะคะ เราต้องดูกันเองด้วยนะคะ อ่า ทีนี้ก็จะเข้ามาดูการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ นี่ค่ะ ดูตรงนี้นะคะ เวลาที่รับชมมันก็จะขึ้นมา สตูดิโอนะคะ นี่ค่ะ เนื้อหานะคะ เนื้อหาที่เราสร้างไป เราสร้างไปกี่อันนะ มันก็จะขึ้นมาหมด นี่ค่ะ อ่า นี่ค่ะ ทำมากี่คลิปกี่คลิปมันก็จะขึ้นมาหมดนะคะ ที่เราทำ ตอนนี้คือเรายังไม่ได้รับรายได้สักสักแดงนะคะ เราแค่แบบว่า ตอนนี้เราแค่เปิดสร้างรายได้ เก็บยอดวิวยอดยอด follow ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ นี่ค่ะ วิเคราะห์ ยอดผู้ติดตามต้องถึงห้าร้อยคนจนถึง หนึ่งพัน คนนะคะ ถึงเปิดสร้างรายได้ได้ อ่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ เข้าไปสตูดิโอนะคะ จะได้รู้ว่า เออ เราไม่ใช่แค่เก็บยอด ยอด follow อย่างเดียวนะคะ เราต้องมียอดวิวด้วยนะคะ การสร้างรายได้ นี่ค่ะ ค่ะ ผ่านหลายขั้นตอนอยู่นะคะ ถ้าผ่านเสร็จแล้วมันก็จะมีขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม ให้เราดูว่า เออ เราผ่านขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้มันก็จะขึ้นมาในการเป็นสมาชิกนี่แล้วก็ มี ตอนนี้เรากำลังเริ่มหา เริ่มทำมันก็ยังไม่มีอะไรขึ้นนะคะ ค่ะ ถ้าใครๆทำคลิป YouTube อยู่นะคะ ถ้าเข้าไปติดตามกันนะคะ อย่าไปลบเพื่อนเขานะคะ เดี๋ยวลบเพื่อนแล้วเพื่อนเขาก็ลบกลับนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไป ดูว่าพาไปไปไป ว่าเพื่อนเขาไปหาผู้ติดตามกันจากช่องทางไหน ด้วยวิธีไหน เดี๋ยวเราจะพาไปนะคะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน คลิปแค่นี้ก่อนนะคะ และใครที่สนใจทำชวนเพื่อนๆมาทำ YouTube กันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันเองค่ะ อย่าลืมเข้ามาทำคลิป YouTube กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเป็นเพื่อนติดตามกันนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ